สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันอังคารวันที่ 4 เดือน 7 2566 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันจันทร์วันที่ 3 เดือน 7 รอบเช้าเด่นวิ่งลูดอยู่ที่ 7 กับ 8 ผลของรอบเช้าจะบนนอก 3 8 0 80 จับคู่พลาดไปน้องจ้าโอ้โห จับคู่ให้89 83 84 86 87 มา 80 หาเด่น 8 วิ่งลูด 8 ของเฮามา ซ้ายวิ่งซ้ายลูดเต็มเต็มตรงตรงบน 80 รอบเช้าจ้า สำหรับ 2 ตัวล่างออก 37 37 จับคู่เข้าไปที่ 73 โอ้โหบริเน้นเอาเนาะ วันที่ 30 วันศุกร์นี่ 73 73 รอบเช้ามาบนล่างเมื่อนี่บ่ได้เน้นเอามาตัวเดิม โอเคเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นบ่เป็นอย่างเนาะจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเด่น7วิ่งรูด7มาจ้า สำหรับรอบเช้าของเฮาถือว่าปังเนาะจ้ะทางเจาะทางรูดเนาะสำหรับผลของรอบบ่ายอยู่ที่ 5 กับ 4 วิ่งรูด ผลของรอบบ่ายบนนอก 6 5 9 59 จับคู่เข้าไปที่ตัวเน้นเต็มเต็มบนรอบเช้า59 จ้า โอ้โห มากันแบบตรงๆกันเลยทีเดียวจะเด่นหาวิรุธหามาจ้าสำหรับ2ตัวหลัง16ผ่านไปเนาะจ้า ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามจ้าสำหรับหุ้นฮั่งเส็งของวันจันทร์วันที่ 3นี่ถือว่ามาตามสูตรเนาะจ้าได้เฮได้กินได้โดดกันไปเนาะจ้ารอบเช้ารอบบ่ายเต็มเต็มตามต่อรุ่นต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 4 วันอังคารจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุด ผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ามีทาง หุ้นฮั่งเส็งหุ้นนิเคอิ ลาวพัฒนาฮานอย รัฐบาลไทยสำหรับรัฐบาลไทยของเราถือว่าสุดปังกันเลยทีเดียวเนาะจ้า สำหรับวันที่ 4ฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 1 กับ 0เด่น 1 วิ่งรูด 1 จับคู่ 13 15 17 18 19เมื่อวานออก16บ่ได้จับให้ สำหรับเด่น0วิ่งรูด0จับคู่03 05 06 07 08จ้ะ08เมื่อวานออกไป80เนาะ สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่7กับ6เด่น7วิ่งรูด7จับคู่70 75 78 79 71 73เมื่อในบริจับหายเนาะ73นี่คือมา2 3งวดติดแล้วเนาะจ้ะ สำหรับเด่น6วิ่งรูด6จับคู่60 63 60 63 69 68สำหรับคู่เด่นของเราสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้ะสำหรับคู่เด่นเนาะ หรือว่าพี่น้อง FC ท่านใดก็ถ้าเกิดว่า บ่มักบ่ชอบตัวที่แอดจอยจับคู่ให้ก็สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะหรือว่าถ้ามักเลขเด่นเลขรูดหรือว่าไปจับใส่กับคู่ตัวที่พี่น้อง FC มักหรือว่าชอบก็ได้เนาะจ้ะถ้าเกิดว่าบ่มักตัวที่แอดจอยจับคู่ให้เนาะจ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นรอบบ่ายเน้นอยู่ที่63 68 79 75 06 06กับ07 1 1 18 15จ้า สำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ามื้อนี้แนวทางสิมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าจังใดก็ขอให้มาตามสูตรขอให้เฮงๆปังๆเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าเขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า